さよならが君には言えないから二人出会った場所に。
คำเตือน ตอนที่6ถึงตอนที่10ผมพากย์เองคนเดียว ปล.อย่าแซวเสียงผู้หญิงผมนะครับ
ต้องเร็ว ต้องเร็วกว่านี้ ต้องรีบกลับไปที่ห้อง
เอ้ยยะ เลือด ฉันต้องการเลือด อันตรายจริงนะเนี่ย อีกนิดเดียวก็จะทนไม่ไหวแล้วแท้ๆ เลือด เอาไปซักก่อนแล้วกัน ลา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  ฮู้ สบายจังเลยนะ น้ำอุ่นเนี่ย ไอ้จีไปหน้าโง่ ยุ่งไม่เข้าเรื่อง ไปตีกับคนอื่นใช้พลังมากไปซะจน ต้องเลื่อนเวลาให้อาหารเลย แล้วยังตอกรับเข้าร่วมกลุ่มอัศวินอะไรนั่นอีก ถ้าพวกเขารู้ความจริงเข้าจะทำยังไง ช่างเถอะ รอให้เราได้เงินมาก่อน ไม่อย่างนั้น แม้แต่เงินที่จะซื้อถุงเลือดก็ยังไม่มี เราเป็นถึงองค์หญิงของเผ่าเลือดแท้ๆ มีวันนี้ได้ก็ถือว่าโชคดีมากแล้ว ถ้ามีคนรู้เรื่องนี้เข้าจริงๆ แม่จะจับกินให้หมดทุกคนเลย คอยดู